คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ3ตัวเด่นนะครับก็เข้าอยู่นะครับ7887นะครับชุดตารางวินมังกรทองก็มานะครับ78นะครับก็ขอแสดงความยินดี กับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับแนวทางจากทางช่อง แอดก็บวกสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาดูสถิตินะครับในปีพ.ศ. 2567 นะครับข้อสอบไทยนะครับ ก็เดินทางนะครับมาถึงครั้งที่5แล้วนะครับผมตั้งแต่17 มกราคมนะครับจนถึง16 มีนาคมนะครับล่าสุดนะครับข้อสอบออกอยู่ที่997 626นะครับผมมีสิพี่น้องนะต่างจากข้อสอบลาวพัฒนานะครับข้อสอบลาวพัฒนานี่จะเอา99นะครับเป็นข้อสอบล่าง จะเอา97หรือว่าจะเอา76นะครับผมสำหรับข้อสอบลาวพัฒนาข้อสอบไทยจะออก626แล้วมาออกข้อสอบล่างต่างหาก78นะครับจะไม่มาวุ่นวายภายถุงนะครับไม่ปวดหัวเนาะถ้าเอา99ก็คือ99เลยนะบางที่ได้76นะครับสอบลาวพัฒนา นะครับข้อสอบล่าง78นะครับเข้า3ตัวชุดเจาะ3ตัวแล้วก็ชุดวินด้วยนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากจะชมสูตรนะครับมังกรทองนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถึงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทย และก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนนะครับแอดมินคิวนำโชคพอเลยก็จะหยิบมาคำนวณให้วันนั้นนะครับพร้อมชุดตารางอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดจับคู่นะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันที่นะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับวันที่16ตรงกับวันเสาร์ นะครับเต็มคาราเบลนะครับผม FC พี่น้อง7887ข้อสอบล่างนะครับตัวเจาะตัวเด่นด้วยนะครับ7887นะครับเก็บมาอยู่นะครับ26นะครับ6ไม่มีเนาะก็ได้แต่78นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับที่1เมษายนนะครับวันจันทร์ที่1เมษายนนะครับก็ตัวเด่นนะครับก็จะมีเลข9เลข5เลข7เลข4เลข6เลข2เลข0นะครับก็ สามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกันเลขนอกตารางนะครับวันนี้แอดก็จะใช้สูตรจากทางช่อง1ตัวนะครับ สูตรมังกรทองนะครับ FC พี่น้องจะใช้6ตัวเลยนะครับมังกรทองโอกาสเข้าสูงนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเด่นนะผมที่พี่น้องที่เคารพรักนะครับชุดวินแอดเขาคัดออกมาได้ก็จะมีเสียชีพก็อย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดห้ามลืมเลข0นะครับจุดกำเนิดของเลขก็คือ0 0 2 5นะครับที่พี่น้องนะครับแล้วก็7 6 8นะครับ FC พี่น้องนะครับจะใช้เลขผสมด้วยนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักชอบค่อยตามนะครับแอดจะคัดออกมาให้นะครับ เด่นๆนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเน้นนะครับเน้นวิ่งนะครับผมไม่เน้นลูด นะครับข้อสอบ วิ่งเนี่ย ผ่านนะครับข้อสอบรูดไม่ผ่านนะพี่น้องที่เคารพรักเพราะว่าคะแนนไม่ค่อยจะเต็มนะครับข้อสอบไทยนี่จะอั้นค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับตัวเจาะนะครับไอ้คิมจะเจาะแค่3คู่นะครับก็จะมี06 62หรือว่า67นะครับจะเจาะให้แค่3คู่นะครับนี่9กับ6นี่มันตัวเดียวกันชัดๆนะครับที่พี่น้องจะกลับหัวให้นะครับถ้าออก09แล้วก็จะวาวุ่น นะ6กับ9นี่ตัวเดียวกันชัดๆเลยแหละนะครับจะสกัดไว้ให้ นะครับถ้ามา97อย่างเงี้ยก็จะน้อยใจอีกแหละนะครับเพราะว่า6กับ9นี่มันตัวอันตรายเลย กลับหัวขึ้นก็เป็น9เลยนะครับ หรือพี่น้องนะครับชื่นชอบ6จะเป็น06 26 65 64ที่คัดออก69 67 68ก็ได้นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับเน้นวิ่งไม่เน้นลูด เน้นวิ่งอยู่ที่7นะครับก็จะมี07นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักคัดออกมาได้นะครับแล้วก็72 79กลับหัวให้แล้วนะครับ79 76เนาะตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่น หรือพี่น้องอยากได้หลายคู่นะครับก็จับในตารางเลย07 72 75 76 78 74ที่คัดออกก็ได้นะครับ79เนาะตามนั้นนะครับ เพราะว่าเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับถ้าเจาะ5คู่6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยสำหรับรูดนะครับไม่อยากจะเน้นให้นะเพราะว่าข้อสอบมันอั้นเยอะ ถ้ามาแล้วก็จะไม่ผ่านกัน ให้60คะแนนบ้างแหละ50คะแนนบ้างแหละนะครับบางที่ก็ไม่ให้ลงสอบเลยนะครับถ้าข้อสอบดังๆนะ เอาสำหรับตัวที่สุดท้ายก็คือ8นะครับเลขจากทางช่องก็จะมี08 86นะครับแล้วก็87นะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับผมพระพี่ท่านเธอนะครับก็จะเป็น89นะเขาชักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ FC พี่น้องนะครับเลข6กับเลข9ก็ระวังนะครับตัวเด่นจะติ๊กให้62นะครับ72 86 67 79 78อันนี้ก็เพื่อความชัวร์ นะครับสำหรับศูนย์นะเลขกำเนิดก็เพื่อความชัวร์นะครับก็คัดได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสูตรเจาะ3ตัวนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับชุดเด่น3ตัวนะครับแอดจะคัดให้นะครับก็จะมี907 709นะครับ687นะครับก็จะเป็น675เลขในตารางนะครับ625 526เลขในตารางนะครับแล้วก็797นะครับ979ประมาณเลขหาม นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น แอดก็คัดออกมาให้ประมาณนี้นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวัง66กลับหัวด้วยถ้ามา99แล้วก็จะว้าวุ่นนะครับ77ไม่มีตัวแปรหรือว่า11ก็ได้นะครับสำหรับเบิ้ลตีคู่88นะครับธรรมดาเขาเรียกว่า33นะถ้าเป็นตัวเบิ้ลนะครับแต่ไอคิมจะให้ไม่เยอะนะครับก็88ก็คือ88เลยนะพี่น้อง ว่ามันหลายตัวเนาะก็ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ โอเคนะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเจาะ2ตัวหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ